โยโยโยสวัสดีครับทีมดอนฮวนครับวันนี้ดอนฮวนวีเทอร์นพอดแคสต์นะครับมาอยู่ที่ EP ที่49นะครับครับสวัสดีครับตบมือกันหน่อยไหมฮะอ่ะมาตบมือกันหน่อยนะฮะตบมือตบมือเราทำกันแป๊บเดียวนะครับก็จะ50แล้วนะฮะเนอะไวมากเลยนะไวไหมไวแป๊บเดียวเนี่ยทำมาแป๊บเดียวอยู่ที่ผ่านมาปีกว่าแล้วป่ะปีเดียว,ป,ยวปีหนึ่งเออเหมือนเหมือนทำสัปดาห์ละสัปดาห์ละหนึ่งอะ สำหรับหนึ่งอีพีสดนะฮะอีีเดี๋ยวอีที่ห้ิกับฉลองหน่อยไหมก็ดีฮะดีดีฉลองหน่อยฉลองด้วยไงดีครับเนคอมเมนต์กันมานะฮะอีพีที่ห้อยากให้ฉลองด้วยอะไรเนาะส่วนอ่ทับปีของเราในวันนี้นะฮะก็คือเสน่ห์ที่แบดบอยมีนะฮะแต่ว่านา์สกายไม่มีนะฮะครับคือต้องบอกอย่างนี้ผูกว่าโลกของเราทุกวันเนี้ยมันเป็นยังไงครับก็โน้มน้ําแล้วโน้มน้าวให้เราเป็น Nice guy ก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล,แล้วว่าโอ้ความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่จะแลกใจผู้หญิงได้ผู้หญิงมองว่าเท่มากแล้วจะรักผู้ชายคนนั้นตลอดไป <c oughs> Nature is moral ครับ <laughs> <c oughs> ม,ม,ม,มีมีสมาชิกถามมานะประมาณแบบว่า Nature is moral คืออะไรครับพี่ก็เดี๋ยวพี่อธิบายนะ Nature is moral ก็คืออย่างที่ผนะูพูดเมื่อกี้ว่าความดีไม่ได้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรักหรอกครับ ในการที่เราดีกับผู้หญิงไม่ได้ทําให้เธอรักเรามากขึ้นนะความชัดเจนต่างๆการเอาใจการที่เทคแคร์อ่างเงี้ยนะพี่กันพูดกันทุกเอพิโซดน,นะ <laughs> แต่มันคือเรื่องจริงครับมันไม่ได้ทําให้ผู้หญิงรักเรากลับครับสิ่งที่ทําให้ผู้หญิงรักเราคืออะไรครับภูก็คือ S M V ตอนแรกจะบอกค <c oughs> วามชั่วก็ไม่ใช่ไงอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่ครับคือคุณจะดีหรือคุณจะเลวก็ได้ ถ้าคุณ SMV สูงอ่ะก็จะมีผู้หญิงมาชอบคุณอยู่ดีถ้าคุณไปในทางดีก็จะมีผู้หญิงที่ที่เขาค่อนค่อนข้างไปในทางที่ดีมาชอบคุณแต่ถ้าคุณไปในทางเลวก็จะมีผู้หญิงที่ค่อนข้างไปทางนั้นมาชอบคุณคุณเป็นยังไงคุณคุณก็ดึงดูดผู้หญิงแบบนั้นนะแต่พี่กันจะพูดว่าความความดีเนี่ยถ้ามันไม่มี SMV อมันดึงดูดผู้หญิงไม่ได้ครับคือดีเพียวๆไม่ได้ต้องมี SMV มาแล้วพ่วงด้วยความดีมันถึงจะติดมันถึงถั่วต้ม <ไ>ถูกต้องครับมันเป็นเช่นนั้นนะฮะอ่าครับเดี๋ยวมีพี่เขียนมาห้าข้อนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างน,นะครับข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่แบดบอยมีกันนะแล้วที่นัสกายไม่มีนะคือเฟรมครับเฟรมเฟรมที่มันแข็งแรงอ่าเราพูดกันถึงเรื่องเฟรมแข็งแรงใช่ไหมอ่าเราพูดกันอย่างโหนนี้ถ้าใครเข้าไปอยู่ใน open chat ก็จะได้ได้ฟังเรื่องนี้<ช>มากขึ้นถ้าใครยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปก็ลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นคิวอาร์โค้ดตรงนี้นะครับ เฟรมแข็งแรงเนี่ยหมายความว่ามีความเป็นตัวของตัวเองอืมีความไม่กลัวความผิดพลาดมีความเป็นอิสระสูง oh. ไม่ขึ้นตรงต่อผู้ใดเนึกอออกไหมมันออจะเป็นอย่าง,งานั้นเป็นเฟรมแข็งแรงพี่จะยกตัวอย่างนะพี่ไปเที่ยวที่หนึ่งนะฮะไปแต่ก่อนมันไม่มีโควิดไยแต่ก่อนโควิดยังไม่มาก็พี่ไปเที่ยวกลางคืนนึงแหละไปผับก็มีผู้หญิงสี่ห้าคนนะฮะพี่ก็ไปกับผู้หญิงคนที่พี่คบอยู่อแล้วก็ สามสี่คนบนโตสวยนะครับเป็นกลุ่มเนี้ยสวยแล้วผู้หญิงก็พาผู้ชายมาคนหนึ่งนะผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มอ่ะพาผู้ชายมาคนหนึ่งแล้วไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันไม่ n นิ้ตสกายผู้พี่ดูออกตั้งแต่วินาทีแรกเลยการแสดงออกของมันมันไม่ใช่เนิ้ตสกายมันเฟมมันไม่อ่อนคือมันไม่ตามเฟมผู้หญิงอ่ะมันไม่พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เข้ากับผู้หญิงมันมันเป็นของมันนะครับ ก็ปล่อยให้ผู้หญิงปรับตัวเองให้เข้าเข้ากับตัวมันนึกออกไหมแล้วเวลามันพูดอะไรนะคือคือพี่ดูออกนะเพราะว่าพี่เป็นผู้ชายด้วยกันถูกไหมเราก็จะดูผู้ชายด้วยกันออกว่ามันนิสัยไงพี่ก็ดูว่าไอ้นี่มันลงตัวเองนิดๆไอ้นี่มันมีความกลางนิดๆเวลาพูดอืแล้วมันก็มันไม่ค่อยสนใจความรู้สึกใครคือคือความเห็นอกเห็นใจของผู้อื่นต่ำนะฮะคือมันมันไม่ค่อยสนความรู้สึกของคนอื่นเวลามันจะพูดอะไรมันอยากพูดอะไรมันพูด โดยที่ไม่สวนว่ามันจะกระทบกับความรู้สึกคนอื่นหรือเปล่ากต้องอย่างเช่นเวลาผู้หญิงพูดอะไรมามันก็จะแยง้งตั้ก่อนอ๋ออ๋เออซึ่งสิ่งที่เราถูกสอนมามันคือไม่ดีถูกไหม,มเราควรจะมีความตามเอาอกาใจ,ใจแล้วก็คิดคิดเหมือนกันกับเขาอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันหรือรรนั่งท่าเดียวกันพูดง่ายเราเราถูกสอนมาให้ปัีประนอม ไนสกายเนี่ยถูกสอนมาให้ไปนีไปดอมก็ปลองดองกับทุกคนถูกไหมเห็น <He S 2> ด้วยทุกคนเฮ้ยมีความสุขกันหมดทุกคนแต่นี่มันไม่ไม,ไม่มันเป็นของมันยังไงมันแสดงออกอย่างนั้นอ๋อคือกูเป็นตัวของตัวเองกูมีเหตุผลเอ้ยอันนี้ไม่ใช่กูแย้งเลยเอ้ยมันไม่ใช่จริงถึงแม้ว่าเหตุผลนั้นนะบางครั้งพี่จะดูว่ามันแบบว่าเอ้ยมันก็ปัญญาอ่อนเนาะแต่มันมันยืนหยัดในความเชื่อมันอะแล้วเกิดอะไรขึ้นหรนไหมครับอ่าปรากฏว่าผู้หญิงชอบมันครับ เอาทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยโลกอาในขณะที่ผู้ชายคนอื่นแม่งพยายามจะเป็นไนส์กายเอาใจตามใจผู้หญิงแต่ผู้หญิงมันไปตามไอ้คนแบบนี้เข <c oughs> าใจป่ะเพราะมันมีเฟรมที่แข็งแรงแม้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 ว่าไอ้เฟรมที่แข็งแรงของมันอะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักก็ตามอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจไหมผู้หญิงก็ยังตามมันนะครับแล้วในวันนั้นมันก็กลับกับผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนะน่แหละ <c oughs> นั่นคือเฟมแข็งแรงถึงแม้ว่ามันจะเป็นเฟรมแข็งแรงที่ไม่ถูกต้องในบางครั้งอ่าแต่สิ่งที่เราสอนดอนหวนก็คือเราควรจะเป็นคนที่เฟรมแข็งแรงที่ยืนหยัดในความถูกต้องอและไอความเอาความเข้มแข็งตรงนั้นอ่ะมาปกป้องดูแลผู้หญิงอืถูกไหมผู้ครับแต่พี่รู้ว่าไอผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นแบดมันแบดบอยอันนี้ฮะก็คือข้อหนึ่งมันคือเฟรมแข็งแรงนะครับอก็คือการที่มันทําให้ดึงดูดผู้หญิงได้นะฮะข้อสองคืออะไปไหม ข้อ2ก็คือการที่มันคุลิฟายผู้หญิงครับคุลิฟายคุลิฟายก็จำไหมฮะคุลิฟายคืออะไรครับภูคือการที่ว่ามีมาตรฐานแล้วให้ผู้หญิงมาทําตามมาตรฐานของตัวเองอ่าซึ่งมันก็เชื่อมโยงใกล้เคียงกับข้อเมื่อกี้นะก็คือมีเฟรมแข็งแรงคุลิฟายเนี่ยคุลิฟายยังไงพี่ยกตัวอย่างเช่นมีผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่พี่รูจัก เขาไปชอบผู้ชายคนที่มีภรรยาแล้ว uh. นะอาจจะอาจจะไม่ใช่ภรรยาอาจจะเป็นแฟนก็กัน mm. อันนี้พี่ไม่ไม่แน่ใจคอนเฟิร์มว่าแต่ผู้ชายคนนี้มีแฟน mm. แล้วเพื่อนผู้หญิงคนนี้ไปชอบ mm hmm. นะทุกทุกครั้งหลายหลายครั้งต่อเดือนจะต้องบินไปหาผู้ชายคนนี้ที่ต่างจังหวัด What the fuck ผู้ชายมันไม่ยอมมาหานะผู้หญิงเนี่ยจะต้องบินไปหาเขาแล้วเวลา เวลาไปเนี่ยผู้ชายมันก็จะพูดอะไรที่แบบว่าคオリฟายผู้หญิงคオリฟายคืออย่างนี้คือกําหนดการกระทํามาตรฐานที่ผู้หญิงต้องทําตามเช่นมันบอกว่าห้ามแต่งตัวนะห้ามแต่งตัวแบบนี้นะอืห้ามโทรมาเวลานี้นะอ๋ออยู่อยู่กับแฟนโทรมาไม่ได้ห้ามไปเที่ยวกลางคืนอย่างนี้นะเธอ,อต้องไปออกกำลังกายนะอืเธอต้องทําสิ่งนั้นสิ่งนี้มันมันสั่งผู้หญิงหมดเลย สั่งหมดเลยอะ่ะมันสั่งมันมันกำหนดชีวิตให้ผู้หญิงเรียบอย <laughs> ผู้หญิงไม่ต้องไม่ต้องคิดมันมันสั่งมาเลยแล้วประเด็นคือผู้หญิงทําตามครับ <laughs> งงไหมฮะมันเป็นคนครูเลยเนาะเออถ้าเป็นเราในสมัยที่เราเป็นบลูพิวเราก็จะรู้สึกงงงงว่าเฮ้ย hey, มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยจริงจริงจรทำไมผู้หญิงไปชอบผู้ชายแบบนั้นได้ยังไงใช่แต่วันนี้เราเข้าใจแล้วนะฮะ เพราะมันเป็นการควอลิฟายผู้หญิงผู้ชายที่ควอลิฟายผู้หญิงเนี่ยคือผู้ชายที่คุณค่าสูงอ่าเข้าใจไหมมันมีผู้ชายไม่กี่คนหรอกที่กล้าที่จะควอลิฟายผู้หญิงจริงเพราะว่าโลกเราทุกวันนี้นะฮะพยายามจะทําให้ความสัมพันธ์ของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเอ่อ one way street one way street ก็คือถนนทางเดียวคือหมายความว่าผู้ชายจะต้องเป็นฝ่ายที่ไล่ตามผู้หญิงอย่างเดียวแต่ไอ้นนี้ มันไม่ตามผู้หญิงครับมันคลリฟายผู้หญิงด้วยซ้ำมันสั่งผู้หญิงด้วยซ้ำว่าคุณต้องทำอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนั้นต้องทำนี้แน่นอนนะฮะถ้าถ้ามันไม่มี s อสข้ออื่นอ่ะมันก็ไม่สามารถคลリฟายผู้หญิงได้แต่ด้วยความที่มันมี SMV สูงออยู่แล้วแล้วมันยังคลリฟายผู้หญิงอีกต่างหากมันยิ่งทำให้ผู้หญิงแบบว่าเคลซี่เข้าไปใหญ่แล้วเวาที่มันทำอะไรดีๆให้ผู้หญิงนะเช่นซื้อของมาให้ผู้หญิงบ้างนะนานๆครั้งอะไรเงี้ยแต่มันก็มัน มันก็ซื้อของแพงให้ผู้หญิงนะเช่นอาจจะแบบรองเท้าดีๆหรือว่าแบบนาฬิกายี่ห้อแพงๆให้ผู้หญิงนะผู้หญิงก็จะดีใจมากแล้วก็จะเอาแชทมาให้พี่ดูบอกว่าเนี่ยพี่ตุลดูสิเขาซื้อของให้หนูเห็นไหม <laughs> เขาใจด <laughs> ีเขารักหนู <laughs> มันรักหนูตรงไหนวะไอพี่เห็นว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันด่าหนูตลอด <laughs> มันเพิ่งซื้อของให้หนูวันเนี้ยวันเดียว <laughs> อืเพราะฉะนั้น <laughs> พี่กันจะอธิบายว่าเวลาที่ไอผู้ชายที่มันควอลิฟายผู้หญิงแล้วมันให้วาริเดชั่นผู้หญิงบ้างบางครั้งเนี่ยวาริเดชั่นนั้นคือทองคําครับอ่าวาริเดชั่นทองคําคือวาริเดชั่นที่แม่งโคตรมีค่าคือผู้หญิงโหยหามากนะ uh huh. กับการกับไนส์กายที่ให้วาริเดชั่นผู้หญิงทุกวัน uh huh. เกิดอะไรขึ้นครับผู้ชายที่ให้วาริเดชั่นกับผู้หญิงทุกวันมันก็เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห oh, มันจืดชือดอะกูได้มาแล้วมันก็จะไม่มีค่าเป็นวาริเดชั่นที่ ไม่ใช่ทองคำมันก็คือเวอรชั่นที่อ่อนเวอรชั่นที่เหมือนว่าเสียเปล่าเสียงเอาเอาให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยอถ้าคุณเป็นคนที่ไม่คオリไฟผู้หญิงอสมมุติถึงแม้คุณจะมี SMV สูงนะสมมุติ SMV สูงเป็นแบบเอสเอ็มสูงแล้วกันรวยมีสถานะนิดนึงแล้วก็ มีหล่อกันสมมติรวยกับหล่อสองอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่ว่ามันดึงดูดผู้หญิงอืถูกไหมแต่คุณไม่ค q u a l ายผู้หญิงพอผู้หญิงมาคบกับคุณสักพักหนึ่งผู้หญิงเขาจะเข้าใจว่าอา้าวเขาไม่ได้มี s m v สูงคุณค่าสูงอย่างที่ฉันรู้สึกนี่นาอืมเพราะว่าผู้ชายที่ s m v สูงหรือคุณค่าสูงอะจะ q u a l ายผู้หญิงครับแล้วม,มันคือผู้ชายส่วนน้อยนิดเดียวนะคือพี่ต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงเนี่ย เขาตอนนี้เป็นไฮเปอร์กรมี่าซึ่งเอาผู้ชายคนที่สนานสูงกว่าเท่านั้นแล้วผู้ชายคนที่ผู้หญิงวิ่งเข้าหาณปัจจุบันนะณปัจจุบันแม่งมีอยู่แค่สเปอร์เซแค่นี้นิดเดียวผู้หญิงเขาป่านั่นคือเป้าหมายผู้หญิงนะเวลานี้ครับะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทําตัวเหมือนว่าคุณเจ๋งหรือว่าคุณค q u a l i f i ผู้หญิงเนี่ยคุณจะไม่ถูกจัดไปอยู่ในสเปอร์เซแล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่คู่ควรกับฉันวะ ฉันอาจจะได้ของที่ดีกว่านี้อีกเออพอจะเก็ตไหมพูดง่ายว่าถึงแม้คุณจะมี s อสสูงแต่คุณทําตัวไม่ดึงดูดคุณคุณไม่เรียนรู้ไอาศาสตร์ของแอตแทคชั่นตรงนี้สิ่งที่พี่เรียกว่าเกมเนี่ยเกมนี่คือเรียนรู้เทคนิคการแสดงออกกับผู้หญิงให้ถูกต้องนะถึงมีถึงแม้ว่าคุณจะมี s อสสูงแต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องาศาสตร์ของเกมเนี่ยนะฮะคุณก็จะทําให้ผู้หญิงชอบได้ไม่นานอผู้หญิงก็ไปอยู่ดีความสัมพันธ์ก็จะไม่ยืนยาวอีก ใช่ครับเขาก็ทิ้งเราไปเอาคนที่สถานะสูงกว่าเราได้ถั่วซึ่งมันก็เข้าคอนเซปอะไรครับข้าคอนเซป she's not yours it just your turn you know no ก็คือ y know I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  know เยเดี๋ยว่าจะเปิดความสาอังกฤษด้วยนะเยอเยเย she's not yours it just your turn ก็หมายความว่าเธอไม่ใช่ของคุณ แต่มันเป็นจังหวะของคุณเท่านั้นเองที่ได้เธอมาณนเะวริการนั้นผู้หญิงมีสิทธิ์เปลี่ยนใจได้ง่ายมากนะครับในสมัยนี้เพราะว่าเขาสามารถเข้าถึงผู้ชายที่ SMV สูงๆได้เยอะโอ้โรจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้เรียนรู้เรื่องเกมเรียนรู้เรื่องการคオิฟายผู้หญิงพวกนี้เฮ้ยก็มีโอกาสพังถ้าคุณยังเป็นคน SMV สูงที่นายกายนายกายอ,อ่ะมันผู้หญิงอ่ะความรู้สึกเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามีค่าเสมอไปใช่ทำมาแล้วทำมาแล้วทำมาแล้วผู้อ่ะ มีข้อดีโคตรๆอย่างหนึ่งคือภูหล่อภูเป็นสเปคของสาวไทยแต่ว่าแต่ก่อนภูไม่รู้จักเรื่องเกมไม่รู้จักเรื่องคัดลิฟายถูกไหมถูกไม่รู้จักดีสคัดลิฟายอันน,อน,น,นี้จริงเลยประสบการณ์พี่ก็น้องคนนั้นนะที่เคยทิ้งน้องไปอะ่ะเขาชอบพูดตรงๆมาเจอกันครั้งแรกเขาบอกว่าน้องหล่ออ่ะจริงจริงคนนั้นน่ะรู้เลยว่าชอบเราที่หน้าตาเราเลยแต่คบกันเป็นแฟนด้วยนะผ่านมาสองปีอือหือ เขาเบื่อเราอืมรู้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปเขาเบื่อเพราะว่าเราเราไม่ไม่ไม่ได้เรียนรู้เกมไงไม่มีเรียนไม่ไม่ได้เรียนรู้เราตามเขาอย่างเดียวเขาคิดไม้เป็นไม้นกเป็นนกคือตามอย่างเดียวแล้วอ๋อออโหคือไม่แข็งไม่เข้มแข็งไม่โอ้เฟมอ่อนพูดง่ายเฟมอ่อนมากที่พี่บอกตอนนั้นว่าผูดูซอฟตอนนั้นน้องก็ยังไม่เข้าใจใช่เพราะพี่สะท้อนมาไงแล้วตอนนั้นก็ยังไม่เอใจแต่พอเราผ่านมาเวลามาตอนเนี้ยอืมชัดเจนเลยเราจะมองเห็น คือส่วนใหญ่อ่ะที่ผู้หญิงเบื่อเพราะว่าเฟรมมันซอฟผู้หญิงไม่เอาคนซอฟครับคือซอฟได้บางเวลาแต่ไม่ได้ซอฟด้วยความอ่อนแอว่าเอ้ยกูสู้กับปัญหาชีวิตไม่ได้ซอฟแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ซอฟหมายความว่าซอฟแบบโรแมนติกแบบเอ้ยตัวเองมากอดกันหน่อยสีออะไรเงี้ยซอฟแบบเนี้ยยังพอโอเคแต่ถ้าซอฟแบบยอมแพ้กับชีวิตอย่างเงี้ยหรือว่าคุณไม่สามารถเอาชนะอุปสรรคของชีวิตได้ถ้าแสดงออกแบบนั้น ผู้หญิงไม่เอาซอฟแบบนั้นไม่ได้คือซอฟจากจุดที่เข้มแข็งจะดีกว่าก็ใช่ก็ใช่มันประโยคนี้เหมือนจะงงๆนะแต่แมงใช่ใช่คือคือซอฟมาจากความเข้มแข็งซอฟมาจากจุดแข็งกันคือแกล้งซอฟอะเอาง่ายๆคือหมายว่าสามารถแกล้งซอฟได้ในบางบางจังหวะก็เหมือนที่ใจใจพี่ไม่ใช่ไนไกแต่ว่าจริงๆสุดเห็นมาแล้วคือทุกวันเนี้ย สมาชิกบางคนก็จะงงๆที่มาถามพี่บางงงๆพี่ตุนครับพี่ตุนสอนไม่ให้ผมเป็นนิสัยแต่เวลาพี่บอกว่าเอ้ยบางครั้งเราทำนิสัยกับเขาได้พี่เนี่ยตอนเนี้ยทำนิสัยกับผู้หญิงตลอดแต่ผู้หญิงไม่มองพี่เป็นน nice ิสัยไ y เพราะว่าใจ,จใจกูไม่เปนี่ยนไงจริงใจมันไม่เป็นอ่ะมันทำอะไรมันก็ไม่เป็นนิสัยแต่ถ้าใจคุณเป็นอ่ะต่อให้คุณเสแสแซงยังไงก็ตามอ่ะคุณก็ยังเป็นนิสัยอยู่วัมนเดําอืม,อมจริงฮะ <laughs> เห็นมาแล้วเห็นจากแชทได้แล้วด้วยพี่เอาแชทได้พูดดูน่ารักจังเลยครับโอ้ยยิ้มหวานนะเนี่ยเอาเอาใจให้หมดเลยอ่ะเอาใจไปเลยนะพี่พิมพ์อย่างเงี้ยกับผู้หญิงเออแล้วผู้หญิงก็กลับตอบรับดีมากให้วา l i เดชันกลับมาแบบเออโอเคดีดี นี่มันโอ้โหล้ำลึกมากเลยนะเนี่ย <c oughs> คือมันมันซ้อนไหนซ้อนอีกทีเขจไเข้าใจเข้าใจแต่จริงแล้วเขา <c oughs> เขาสัมผัสได้ถึง energy ข้างในของเ <c oughs> ขาอะสัมผัสได้ <c oughs> เพราะว่าพี่คุยกับเขาหลายครั้งเลยแล้วคนเนี้ยพี่คุยกับเขาหลายครั้งแล้วเขาเขารู้ว่าพี่ไม่ได้เป็น nice guy อย่างที่พี่พยายามจะพิเศษเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจเออบางคนเขาก็จะงงไงสมาชิกบางคนก็จะงงว่าพี่เป็น nice guy แล้วทำไมพี่ถึงได้ แล้วพี่ก็สอนไม่ให้ผมเป็นนิสกายผมงงไปหมดแล้วครับพี่ข้างใน <g ay> เอออินเนอร์มันอยู่ที่เอเนจีเว้ยอ่าเอเนจีที่เราส่งไปหาผู้หญิงอะมันเป็นเอเนจีแบบไหนเอเนจีซอฟหรือเอเนจีที่เข้มแข็งอืมถึงแม้ก็จะพูดแบบอน่ารักจังเลยอะคิดถึงมากเลยนะเอาใจไปให้หมดเลยเนี่ยวันนี้คิดถึงสุดๆพี่พูดอย่างนี้ผู้หญิงเขาจะไม่รู้สึกว่าพี่เป็นนิสกายนะอืมเพราะว่าเอเนจีพี่ โดยโดยทั่วไปโดยพื้นฐานค่า Default อ่ะค่าที่มันตั้งมาจากโรงงานอ่ะเข้าใจถึงขั้น <c oughs> ต้องอธิบายแบบยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพกันอย่างนี้เลยนะค่า Default ค่ามาตรฐาน90%ของพี่มันไม่ใช่ Energy ที่ซอบไงอเออเพราะฉะนั้น พี่จะทําเป็นไนส์สกายมันก็ไม่ไม่เป็นอะไรผู้หญิงก็ไม่เป็นไรครับนั่นคือข้อ2นะฮะก็คือความคิดายผู้หญิงโอ้พูดเราพูดออกนอกท็อปิกกันไปเยอะเหมือนกันนะแต่มันมันเกี่ยวข้องกันหมดไงก็เลยต้องอธิบายให้ให้มันครบครบอ่าโอเคข้อที่3ามนะโอ้ก่นาทีกันวันเนี่ยสิบแปดแปดยังพูดอยู่ข้อ2อยู่อ่ะข้อ3นะครับ ข้อสามเนี่ยมันฟักอัพนิดหนึง่งนะตั้งใจฟังดีๆนะ <laughs> มันฟักอัพหน่อยนะคือมันเคยมีรายงานมานะครับมันเป็นงานวิจัยเนะี่ยที่พี่เคยอ่านม,มาจากเมืองนอกเนะี่ยเขาบอกว่าคนที่มันมีลักษณะของคนเร็วอยู่สามประการเนี่ยม,ม, <laughs> มันสามารถดึงดูดผู้หญิงได้ดีอ่าอนะฮะฟังฟังดูมันอาจจะฟักอัพนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะอธิบายมันยังมันยังไงนะฮะ ไอลักษณะความเร็วสามประการเนี่ยก็คือคำว่า dark triad trait dark triad trait dark triad trait นะครับมันมีอยู่สามสิ่งก็คือ narcissist นะฮะ Machiavellian นะฮะแล้วก็ psychopath พี่จะอธิบายแต่ละตัวนะฮะว่ามันดึงดูดผู้หญิงยังไงนะฮะเป็นฟักอัพเนี่ย narcissist เนี่ยก็หมายถึงว่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคาดหวังว่าคนอื่นเนี่ยจะต้องปฏิบัติดีกับตัวเอง โดยที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ตอบแทนการปฏิบัตินั้นกลับไปให้คนอื่นก็ได้เนอะหม,มายคือแม่งเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ตัวสูงก็เหมือนตัวอย่างที่พี่ยกตัวอย่างแรกนึกออกไหม,มที่พี่พอบอกว่าไอ้ไอ้แบดบอยตัวนั้นที่มันไปเที่ยวผับกับพี่มันเฟรมแข็งแรงแล้วผู้หญิงนั้นชอบมันอ่ะม,มันอ่ะมันหลงตัวเองนิดนิดด้วยนะ,ะว่ามันเจ๋งว่ามันดีทัทง้งทั้งที่ในสายตาที่พี่มองมึงไม่ได้เจ๋งอ,อย่างที่มึงคิดหรอกว่ะเฉยเฉยอะไรงี้อืนี้อ่ะ พี่พูดเอาพี่พี่ตัดสินด้วยความเป็นกลางนะพี่หมอมึงหลงตัวเองไปหน่อยจริงๆก็ไม่หน่อยก็เ <c oughs> <g ül> ยอะเหมือนกันเยอะนะฮะก็อ่ะแต่ผู้หญิงไม่มองอย่างนั้นนะอืผู้หญิงมองว่าคนที่แม่งหลงตัวเองนิดๆมีความเห็นแก่ตัวสูงเนี่ยเป็นนาซิสิตธิ์เนี่ยนิดนึงเนี่ยแม่งสเสน่ห์แม่งคือสเสน่ห์มันคือเฟรมเข้มแข็งผู้หญิงกลับมองเป็นสิ่งที่ดีมองว่ามั่นใจใช่ไหมแต่ก็ไม่ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วนะคือมีบางคนแย้งมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์กัพี่ตึ้นแน่นอน โลกนี้มันมีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งแน่นอนมันไม่จริงเหรอแต่พี่ก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะมองอย่างนั้นส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนั้นก็กืมนึกออกปหถ้าสมมุติว่าพี่พูดว่าเอ้ยผู้ชายอ่ะสูงกว่าผู้หญิงมันก็จะมีคนแย้งมาว่าไม่จริงครับพี่ตึนผู้หญิงบางคนสูงกว่าผู้ชาย <c oughs> แต่พี่บอกว่าแล้วโดนส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่อะมันเป็นยังไงโดยส่วนใหญ่ผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงถูกไหมถ้าเอาร้อยคนมายืนกันเนี่ย ผู้ชายจะสูงกว่าผู้หญิงเยอะกว่าที่ผู้หญิงสูงกว่าผู้ชายถูกไหมอ่า <c oughs> เข้าใจ <c oughs> เข้าใจเข้าใจว่าคือมันไม่ร้อเปอรเซน็นแต่โดยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่า general truth ฮะอ่ะ,อะกลับมาถึงนาซิสิตนะผู้หญิงมีโอกาสถูกดึงดูดโดยนาซิสิตเยอะนะเพราะมันถึงแสดงออกถึงเฟรมเข้มแข็งนะนั่นคือสิ่งที่มันเป็น ความฟังอัพโดยส่วนใหญ่ผู้หญิงเห็นว่าไอคนแบบนี้คือแข็งแกร่งแม่งเจ๋งแม่งเททั้งที่มันอาจจะไม่ได้เทอย่างท,ที่มันแสดงออกก็ได้นะแต่ด้วยความที่มันนาร์ซิสซิตเนี่ยมันก็เลยดึงดูดดึงดูด,ด,ด <laughs> แบบนั้นอันนั้นคือนาร์ซิสซิตนะข้อหนึ่งของดาร์คแอดเรดนะมีสามข้อข้อสองก็คือแม็กคิวเวเลียนแม็กคิวเวเลียนแม็กคิวเวเลียนก็คือพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้อํานาจมาอโดยที่ไม่สนศีลธรรม ไม่สนถูกไม่สนผิดขอให้กูใหญ่ขอให้กูยิ่งใหญ่พอออืคนแบบนี้แม่งชั่วมาโคตรชั่วนะฮะแต่ก็เหมือนกับไอ้ข้อสองที่พี่ยกตัวอย่างเมื่อกี้จาได้ไหมที่ผู้หญิงเขาบินไปหาไอ้ผู้ชายที่แต่งงานแล้วที่มีแฟนแล้วอไอ้นั่นอ่ะเป็นแมคคิเวเรียนมันควบคุมผู้หญิงคนนี้มึงต้องแต่งตัวอย่างนี้นะมึงห้ามไปอย่างนี้มึงห้ามโทรมาอย่างนี้มึงต้องทําอย่างนี้นะไม่งั้นกูไม่พอใจควบคุม พยายามควบคุมผู้หญิงเป็นฝ่ายควบคุมใช่แล้วผู้หญิงยอมเว้ยอืมคล้ายคลคอลิฟายไหมใช่คล้ายคลคอลิฟายแต่นี้มันหนักมันหนักมากมันเป็นแมคคววเรียนมันต้องการมีอํานาจเหนือกว่าผู้หญิงโดยทุกวิธีทางคือถ้ามันเอาเปรียบได้มันเอาเปรียบอะโอ้นึกออกปะฝากเ้อาทีทำไมคนแบบนี้น่ากลัวจังเลยครับแต่ประเด็นคือผู้หญิงถูกดึงดูดโดยคนแบบนี้ มีโอกาสสูงนะฮะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นแต่ก็มีโอกาสสูง oh. เนื่องจากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้หญิงแปลไอ้ความชั่วๆแบบเนี้ยอันนี้พี่พูดจริงๆนะเป็นเรื่องเศร้านะฮะเี๋ยวขอขอเสียงเศร้าๆหน่อยนะฮะามมาเสียงเศร้าๆนะฮะจัดมา ความความน่าเศร้าของโลกนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือความดีมักจะถูกแปลว่าเป็นความอ่อนแอความชั่วมักจะถูกแปลว่าเป็นความเข้มแข็งโอโ้โหนั่นคือสิ่งที่แม่งฟังอ่ะกูต้องชั่วแล้วกู <c oughs> ไม่ไหวแล้วอ๋อยาอย่าให้ด้านมืดมาครอบงำเจ้าเ <c oughs> <c oughs> จ้าเข้าแล้ <c oughs> อ่ะที่พี่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนแม่งออกไปชั่วนะครับออกไปเห็นแก่ตัวอย่างนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะเรายึดมั่นในความดีแต่ให้รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ผู้หญิงมีโอกาสจะแปลว่าเป็นความเข้มแข็งสูงนะนั่นคือแม็กคิวเบอร์เียนนะฮะก็คือการที่ทำทุกอย่างเพื่อเรามีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นแต่ก็นะเหมือนที่น้องถามพี่เมื่อกี้เราชั่วอย่างเดียได้ไหมพี่ไม่ต้องมีเอสเอ็มบีสูงได้ไหมก็ได้ก็จะดึงดูดผู้หญิงเหมือนกันแต่ชีวิตก็จะไม่มีความสุขหรอก เพราะมันก็จะดราม่าอยู่ตลอดชั่วอยู่ตลอดมีเรื่องมีราวอยู่ตลอดแต่ก็อาจจะไม่ไม่สามารถได้ผู้หญิงที่เขาเออเอสเอ็อสูงกว่าแต่ก็เออเขาเรียกว่าอะไรแต่ก็ดีอะ่ะแต่ก็ดีย,ดยังไงนะเอาหม่ดิคือหมายความว่าถ้าเราชั่วอย่างเดียวแต่ SMV เมแม่งต่ํามากอะ่ะ ก็ไม่สามารถดึงดูดผู้หญิงได้ใช่ไหมอะบางคนแบบอุ้ยอวามชั่วสามอย่างเนี้ยอะมาถึงประเด็นนี้ S M V ต้องมาประกอบด้วย S M V ต้องมาประกอบด้วยเพราะหมือนเหมือนข้อดีเมื่อกี้ที่ต้องมี S M V มาก่อนใช่ใช่ครับเพื่อบางคนสงสัยไงครับอะนั่นคือแมคคิเวเลียนนะฮะส่วนข้อสุดท้ายคือไซโคแพดไซโคแพดคือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่ํำคือไม่ค่อยมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นคือถ้าคนอื่นทุกกูไม่รู้สึกยุ้สากะลยกูสามารถมีความสุขได้โดยที่คนอื่นทุก แต่เราเราสองคนนะทะทแบบนั้นได้ไหมเราทําไม่ได้นะไม่ได้ถ้าเราเห็นคนอื่นทุกอะเราไม่สามารถที่จะมีความสุขของเราได้นะเราเราจะเห็นใจเขาอืมเ <enary S 2> นอกป่ะ à. แต่ไอ้ไซโคแพทเนี่ยสามารถทําได้ลักษณะอันนี้จะดึงดูดผู้หญิงได้ด้วย <c oughs> <c oughs> เคยเห็นไหมผู้ชายที่แม่งไอมีคู่คู่ในเฟซพี่คู่หนึ่งเนะี่ยที่ผู้หญิงแม่งแบบว่าโพสต์ในเฟซทุกวันทุกวันว่าผู้ชายแม่งชั่วเร็ว แต่แม่งไม่เห็นใจกูเลยแม่งทําอย่างง้นไม่ไม่แคร์ความรู้สึกกูเลยแต่ก็ยังคบกันอยู่ทุกวันอืก็พี่ก็เดานะอันอันนี้เดาเดานะเดาว่าผู้ชายมันอาจจะเป็นไซโคแพทนิดหน่อยนะฮะแต่ผู้หญิงก็ยอมเห็นไหมเนื่องจากมันมี s อ v ประกอบกับความชั่วอีวีนี่ทำไมมันฟักซ์อ้๊มเงี้ยแต่มันก็คือเรื่องจริงโดยส่วนใหญ่นะแต่ เราอย่าไปทําความชั่วนะเรายึดนั่นมั่นในความดีอะถูกแล้วนะแต่เราทําความดีด้วยความเข้มแข็งถ้าใครลงคอส์ส SMV Secret คร์อส h y p ป r g a ก y ของเราเนี่ยพี่ก็จะบอกทุกอย่างว่าทํายังไงไม่ให้เป็นคนชั่วได้นะเป็นคนดีที่ดึงดูดผู้หญิงอะ่ะเป็นยังไงใชนะ่เราบอกไว้หมดแล้วนะฮะนั่นคือข้อ3ามนะฮะก็คือไอ้ r k r h i ช at า l e ทที่มันมี <laughs> ม,มีแนวโน้มที่จะดึงดูดผู้หญิงได้ <laughs> โอ้ไม่กัดพลังด้านมืดพลังด้านมืดมันช่างน่าหลงใยนะฮะ <ś itation> <ś itation> แต่อย่านะอย่าอย่าให้ความชั่วครอบงำอย่าให้ความชั่วครอบงำเจ้าโอเคครับท่านอาจารย์อ่ะก็ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อสี่ก็คือเดี๋ยวนะต้องรีบจบนิดนึงนะฮะเหลืออีกสามนาท <ś itation> ีข้อสี่อ่ะข้อสี่ก็คือมันอาจจะหลอ่อส่วนใหญ่แบดบอยมันจะเท่มันมันมันค่อนข้างเท่ถ้าเราจินตนาการถึงแบดบอยนะอืมันค่อนข้างเท่ถูกไหม นั่นคือเหตุผลสุดท้ายนะฮะที่เราพูดกันอย่างแบบว่าหุน้หนๆเลยก็คือมันเท่มันดูเท่กว่ามันดูเท่กว่าไนส์กาดูเท่ดูคูลด,ดูแบบว่าห้าวดูแบบเจ๋งกว่าดูแซ่บอ่ะใช่ครับนั่นก็คือสี่ข้อนะครับที่สเสน่ห์ของแบดบอยที่มีเหนือไ nice นส์การ์ครับข้อหนึ่งคือเฟรมแข็งแรงนะครับข้อสองคือคลิฟายผู้หญิงข้อสามคือดาร์กทริแอทเทรดและข้อสี่คือมันเท่กว่ามันหลอกกว่า <laughs> นะโอเคนะครับ ถ้าใครนะครับอยากรู้ยรื่อจริงกว่านี้นะครับก็ไปลงในคอสเอ้ยไม่ใช่ไปงในคอสสิลงใน Open Chat ได้นะฮะเวพี่ขึ้น q r code ้ไว้ให้นะครับเพราะว่าในโอเ n นแช t เนี่ยเราจัดเต็มจัดหนักกว่านี้เยอะนะครับครับังเราพูดใน YouTube ไม่ได้นะฮะก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ e p 4 9นะครับพูนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับครับผมฮะ e ีพีนี้ไปก่อนครับจงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าเป็น Nice guy จะเป็น Nice guy นะครับเพราะว่า Nice guy เนี่ยมันเอาไปกัยครับใช่ครับเอาไปเลยครับไม่ต้เปเก่นครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม